มาแล้วครับขบวนตองห้านะ ก็ผ่านบ้านไผ่เที่ยงสิบกว่านาทีนะ มาเสร็จเที่ยงเลยนะเพราะว่าออก ต้นทางตีสี่นะฮะช่วงนี้ตองห้าออกแบบนี้สองวันแล้วนะฮะ ก็เลยมาถึงประมาณนี้แหละครับเที่ยงเที่ยงนะฮะ น่าจะได้ QSY นะฮะดูจากหัวแล้วนะฮะ ตองห้าไม่แน่ไม่นอนนะฮะเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาแต่ดึกนะฮะตองห้า เมื่อก่อนนี่จะมาถึงประมาณช่วงตีสองตีสามผ่านบ้านไผ่นะตีสี่บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้าง สายตลอดนะฮะ ยาวอยู่นะครับวันนี้ <laughs> QSY ห้าสองสี่เก้านะทำตองห้าวันนี้นะ อันนี้เขามาสูบน้ำแล้วนะแต่เมื่อเช้า ช่วงหกโมงเจ็ดโมงยังไม่ได้มาสูบนะตอนนี้มาสูบแห้งแล้วนะ <laughs> รถสามารถสัญจรผ่านไปได้แล้วครับ